จังหวะชีวิตของสมพร_จึงรุ่งเรืองกิจ คู่ชีวิตที่ช่วยพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจ วางรากฐานไทยซัมมิทกรุ๊ป และแม่ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น คุณสมพรกับคุณพัฒนาเป็นลูกหลานชาวจีนที่ทำมาหากินอยู่ย่านบางรัก พ่อของคุณสมพรขายกระเพาะปลา ส่วนพ่อของคุณพัฒนาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ๆกัน ทั้งคู่พบรักกันตอนเรียนภาษาอังกฤษภาคค่ำที่โรงเรียนกรุงเทพพิทยา แล้วก็พาเป็นแฟนกันตั้งแต่อายุสิบกว่าปี คุณสมพรเล่าว่าสมัยคุณพัฒนาหนุ่มๆ เขาคิดจะจีบสาว แต่รู้สึกว่าชื่อจีนและแซ่จึงฟังดูเชย เลยเปลี่ยนชื่อจากฮังฮอแซ่จึงเป็นพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจ น้องๆอีกสามคนเลยใช้นามสกุลนี้ตาม ส่วนพี่ชายคนโตคือฮั่นตงแซ่จึง พอใจที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นสรรเสริญจุลางกูล ซึ่งคุณสมพรยืนยันว่าทั้งสองตระกูลไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งอะไรกัน หนำซ้ำคุณสรรเสริญยังเป็นคนชวนคุณพัฒนาให้ไปช่วยงานที่ร้านซ่อมเบาะที่ชื่อว่าสามอิ่ว แปลว่าสามมิตร ซึ่งเขาเปิดกับเพื่อนที่ซอยซับสี่พระยา แต่ปรากฏว่ากิจการไม่ค่อยดีค่ะ เพื่อนๆเลยทยอยถอนตัวออกกันหมด ทีนี้ก็เหลือแต่สองพี่น้องที่ต้องช่วยกันประคับประคองธุรกิจ วันหนึ่งโอกาสสำคัญก็มาถึงค่ะ ทางยามาฮ่าติดต่อให้ทางร้านทำเบาะให้ คุณพัฒนาตกปากรับคำอย่างกระตือรือร้น รีบออกไปหาซื้ออะไหล่มาทำเองทุกอย่าง ผลงานออกมาเป็นที่พอใจยามาฮ่า หลังจากนั้นร้านทำเบาะของสองพี่น้องก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งของยามาฮ่า ฮอนด้า ซูซูกิ และคาวาซากิ เมื่อกิจการดีวันดีคืนทั้งคู่ก็ขยายร้านไปอยู่แถวสาธุประดิษฐ์ มีการสร้างโรงงานที่ชื่อว่า Summit Auto Seat Industry จำกัด มาถึงตอนนี้ร้านของสองพี่น้องไม่ได้ซ่อมเบาะแค่อย่างเดียวแล้วนะคะ เพราะได้ขยายสู่การผลิตอะไหล่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ด้วย เมื่อฐานะของคุณพัฒนาดีขึ้น เขาจึงแต่งงานกับคุณสมพรที่เพิ่งกลับจากอเมริกา และเริ่มก่อร่างสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเอง คุณพัฒนาไปซื้อที่ดินบนถนนบางนาตราดกมสิบหก เริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เปิดโรงงานไทยซัมมิท รับผลิตชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์ สองสามีภรรยาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอดค่ะ แต่งานของคุณสมพรจะเป็นกึ่งๆงานเลขา เพราะเธอเข้าใจวิธีบริหารจัดการเป็นอย่างดี คุณสมพรไม่ได้รับเงินเดือนเป็นกิจจลักษณะนะคะ เธอได้รับเป็นเงินก้อน ซึ่งถ้าเงินหมดเธอก็ต้องเอาบิลไปเคลียร์และตั้งเบิกใหม่ ฟังดูแล้วเหมือนจะสบายใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วตรงข้ามเลย เพราะว่าถนนบางนาตราดในเวลานั้นยังไม่เจริญเท่าตอนนี้ คุณสมพรเคยเล่าว่าตอนขับรถไปทำงานให้อารมณ์เหมือนขับรถออกต่างจังหวัด ขากลับถนนก็มืดมากเพราะว่าไม่มีไฟข้างทาง แต่ถึงจะเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวที่ต้องอาศัยความทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ แต่ความสัมพันธ์ของสองสามีภรรยาก็เป็นไปได้ด้วยดี เหตุผลหลักๆเพราะความรักที่มีให้แก่กัน อีกเหตุผลคืองานรัดตัวมาก ต่างคนต่างทำงานจนไม่มีเวลาทะเลาะกัน โดยเฉพาะช่วงหลังจากมีลูก คุณสมพรเคยให้สัมภาษณ์ว่าครอบครัวของเธอค่อนข้างอบอุ่น เพราะสามีเป็นคนที่มีความรับผิดชอบทั้งในฐานะเจ้าของกิจการและหัวหน้าครอบครัว ยกตัวอย่างเวลาเจอร้านอาหารอร่อยๆ พอคุณพัฒนาพาแขกไปกินแล้ว หลังจากนั้นก็ต้องพาลูกๆทั้งห้าคนไปกินด้วย แต่ช่วงหลังที่คุณพัฒนาทำงานหนักมากขึ้น และเริ่มห่างกับลูก โดยเฉพาะลูกชายคนโต คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่มีความคิดไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ คุณสมพรผู้เป็นแม่จึงต้องทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างทั้งคู่อยู่เสมอ สองสามีภรรยายังพร่ำสอนให้ลูกๆเรียนรู้ความลำบาก เพื่อให้รู้ว่าพ่อแม่ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนจะตั้งอาณาจักรธุรกิจที่วันนี้กลายมาเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ของไทยได้สำเร็จ แต่หลังเปิดกิจการมาได้ ยี่สิบห้า ปี คุณพัฒนาก็จากไปด้วยโรคมะเร็ง คุณสมพรจึงก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพองค์กร ในตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทไทยซัมมิทกรุ๊ปจำกัด ในหนังสือที่ระลึกในพิธีพระราชทานดินบรรจุศพ พัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจ คุณสมพรได้ให้พันธสัญญากับสามีสามข้อ หนึ่ง จิตใจอันแน่วแน่ของฉันได้พูดกับเขาว่า ป๊าป๊าไม่ต้องห่วงอะไร สิ่งต่างๆป๊าป๊าสร้างไว้และอุดมการณ์ของพ่อ ม้าจะสานต่อและรักษาไว้ให้ได้ สอง ม้าจะดูแลลูกๆทั้งห้าคนจนเป็นฝั่งเป็นฝาให้เรียบร้อย และ สาม รักป๊าป๊าคนเดียวเท่านั้น นี่คือจังหวะชีวิตของสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ หนึ่งในผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าผู้หญิงเป็นได้มากกว่าลมใต้ปีกของสามี พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ ThePeople สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ